ห้าสี่สามสองอ่ะ
ไปค่ะ อ่ะพี่ย่าวันนี้รับ
พรีเซนเตอร์คนใหม
เออคนแรก
รับบทพรี
่
คนแรก
เซนเตอร์
ค่ะก็เอ่อเยฮวาดัม cushion นะคะ
อ่า
เป็น cushion ที่เอ่อหนูใช้แล้วหนูรู้สึกแบบประทับใจมากเลยค่ะ คือเขาบำรุงผิวตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือการแต่งหน้าค่ะ
อ่า
มีทั้งโสมป่า มีทั้งเห็ดหลินจือ ผงไข่มุกเอ่ออัมพันโอ้โห มีอีกแบบอีกหลายอย่างมากๆเลยค่ะ
อ่า
ที่ที่เขาบำรุงผิวแล้วก็ที่สำคัญเนื้อ cushion ปกปิดทำให้ผิวฉ่ำวาวดูเป็นแบบ look เกาหลีมากอะไรอย่าง
หมายถึง
ซึ่งในชีวิต
เงี้ย
มองตัวเองเป็นเกาหลีได้
ประจำวันเราก็ใช้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ หนูเป็นคนที่ที่รวบรัดขั้นตอนด้วยการใช้ cushion ค่ะอือฮึ
เออ
เออ
เออแสดงว่าสะดวกกับเราเป็นคนที่ไม่ชอบลงอะไรเยอะ
สะดวกใช่ค่ะ ใช่ค่ะชอบค่ะทำให้ผิวดูสุขภาพดีค่ะ ดูเด็ก
เห็นลุคตัวเองเป็นสาว
อ่า
ใน
เกาหลีเป็นยังไงบ้างคะ
เออก็ก็ <laughs> เอาจริงๆตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเป็นแบบว่าคนที่ชอบดูซีรีส์ก็
อ่า
ดีใจค่ะ ดีใจมากๆค่ะ
อ่
เออซ้อม
อือหือ
า
นานไหมคะกว่าจะพูดเป็นประโยคยาวๆได้
สักพักหนึ่งค่ะ ยากกว่าที่คิดเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบจริตมันได้ค่ะ
อืมอืม
อ่า
อ่า
<laughs> ก็เลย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 อินใช่ค่ะ
<laughs> วันนี้ก็เลยอินหน่อยใช่ไหมคะ
อ่าอ่า
อ่ะพูดฝากถึงสาวๆหน่อย
ค่ะก็ฝากถึงสาวๆ หนุ่มๆ นะคะ เป็น cushion ที่ใช้ได้ง่ายมากๆ เลยค่ะเอิ่มแล้วก็ที่สำคัญคือ จบสวยได้ในตลับเดียวทั้งบำรุงผิวทั้งปกปิดค่ะ
อ่า
อ่า
อย่างที่ณเดชน์
อ่ะ
ออกดอกไม้
ยกดอกไม้ไปให
ไปคอนเสิ้ร์ตพี่เป
ที่อ๋อคอนเสิร์ตพี่เป๊กใช่ค่ะ ก็เอ่อพี่เขาว่างพอดีค่ะ
อ่า
แล้วก็ถ้ามามือเปล่าก็
อะไรอยู่
ก็ก็จะรู้สึก
อ่
เศร้า
เอออันนี้อันนี้
า
ค่ะค่ะก็
คือมีรี เออมี request หรือมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
มาดูค่ะ ไม่ไม่ค่ะเขาจริงๆจริงๆเขาบอกค่ะว่าจะมาใช่
เขาเขามาเซอร์ไพรส์หรือว่ารู้อยู่แล้วว่าเขาจะมา
อ่า
ค่ะ ก็ ดู ดูดูคอนเสิร์ตจนจบกับหนูด้วยค่ะ เรายืนดูกันแบบกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดให้พี่เป็กด้วยอือหือ
อ่าเป็น
เรามีแบบคอมเมนต์ยังไงบ้างกับโชว์เรายังไงบ้างคะ
ก็เออเขาก็บอกว่าเก่งดี
อ่าอ่า
<laughs> ค่ะก็มีมีเวลาซ้อมไม่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เต็มที่ค่ะสนุกอืม
เอาเอามาให้แบบหลังจบคอนเสิร์ตแล้วหรือว่าไง
ไม่ค่ะก่อนค่ะก่อน
ก่อน แสดงว่ามีกำลังใจขึ้นเยอะเลยในการขึ้นไปเล่น
เป็นไงแบบ เขาบอกว่าเป็นไมค์กำลังใจเลย
ใช่ค่ะก็เป็นกำลังใจอยู่แล้วใช
อ่า
ปก่ติเวลาแบบมีงานมีอีเวนต์อะไรอย่างงี้เราต้องให้กำลังใจกันแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ
ก็ก็ก็ทำค่ะใช่ค่ะทุกครั้งที่มีอะไรที่แบบแบบ
อืม
นอกเหนือจากสิ่งที่เราทำเป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พี่เขารู้ว่าหนูตื่นเต้นค่ะ
เออ
ใช่ค่ะก็เลยมาให้กำลังใจ
อืม
พอเขาไปช่วยแล้วลดความตื่นเต้นลงได้เยอะ
ก็ก็ดีนะคะรู้สึกว่าแบบแบบอยากทำให้ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อ่า แต่มีการบอกกันไหมคะว่าแบบว่าเวลามีงานอะไรอย่างนี้ควรให้กำลังใจกันบ่อย
จริงๆในทุกๆวันเหรอค่ะไปถ่ายละครหนูก็บอกว่าสู้ๆ
เ
ๆอ่
อืม
เรียกว่าเป็น
ออแสดงว่าแสดงว่า
า
กำลังใจ
ทำเป็นเรื่องปกติไปแล้วคู่เรา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราบอกเขาสู้ๆแล้วเขาบอกเรายังไงบ้างคะในแต่ละวันในการทำงาน
ก็ก็สู้ๆเหมือนกันนะคะใช่ค่ะอือหือ
เออ
เรียกว่าเป็นกำลังใจให้กันทุกวัน
ค่ะ
เออ
อืม
นอกจากสู้ๆนี่เราบอกบอกรักไหมคะ
<laughs>
<laughs>
อ๋อเรื่อยเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆค่ะ
เรื่อย
เรื่อยๆคือบอกเรื่อยๆเหรอบอกเรื่อยๆใช่ไหมคะ
บอกบอกทุกวันเหมือนสู้ๆไหมคะ
ๆสู้ๆนะที่รักอย่างนี้หรือเปล่าคะญาญ่า
เฮ้ย
ก็อย่างนั้นแหละ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> เราเราต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ always อืม
อ่า
สู้ๆกับบอกรักนี่บอกอันไหนบ่อยกว่ากันคะ
ก็ต้องบอกรักบ่อยกว่าสิคะ ค่ะ
เออที่รักอะไรอย่างนี้เลยพี่ย่าคือ
เออ แสดงว่าเรา
ที่รักอะไรอย่างนี้เลยสู้ๆที่รักเลย
ก็รักนะจุ๊บจุ๊บ
หรอเขาเขาเป็นคนมุ้งมิ้งขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วเราแล้วแล้วเรามุ้งมิ้งแบบนั้นไหมอ่ะ
ก็ ก็ก็ตามสไตล์ผู้หญิงค่ะ อือ
เออ
เมาหน่อยว่าเขามุ้งมิ้งขนาดไหนเพราะหลายคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้ของพี่แบร์อะไร
หือใช่ใช่ อืม เขาเป็นคนใส่ใจอะค่ะ
อ่า
คือจริงๆคอนเสิร์ตไม่ต้องมาก็ได้ แต่ว่าแต่ว่าเขาก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ความมุ้งมิ้งนี่เสมอต้นเสมอปลายไหมคะ
อืมรู้สึกว่ายิ่งมีอายุเขายิ่งมุ้งมิ้งค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อืม
ทำไมเออย่า
เออ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออ
ไม่ เขามีความสุขมั้ง
เคยถาม ว่าช่วงนี้ทำไมหวานเป็นพิเศษเคยถามเขาไหม
เออ
ไม่ค่ะเขาหวานเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ แค่แค่แบบมา
อืม
ตั้งแต่มี ไอ จี อะค่ะเขาก็ชัดเจนขึ้นเยอะเลย
เออแต่พักหลังเขาจะแบบมีคิดตรงคิดถึงลงรูปเราบ่อยๆบ่นอะไร
อ่าฮะ ค่ะ
อืม
คือปกติก่อนหน้านี้จะถ่ายละครด้วยกันค่ะ มันจะมันจะมีโปรเจกต์อะไรสักอย่างที่ทำด้วยกันแต่ว่าช่วงนี้ไม่มีค่ะ
อืม
ก็เลยจะจะแบบ
อืม
ไม่ได้เจอกันนานอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอพอเขาบ่นคิดถึงต้องทำยังไงบ้างคะเราต้องคอไปหาหรือว่ายังไง
ไปหาเลย
เออ ก็ถ้าว่างก็เจอ <laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะถ้าถ้าว่างก็เจอใช่ค่ะอือฮึ
เออ อืม
อ่ะอย่างล่าสุดมีคนตัดต่อเรากับน้องเดมี่
อ่า
อ๋อ
เออเห็นหรือยัง
รูปต่าง
โอ้ยสาธุขอให้มีลูกแล้วน่ารักขนาดนี้
บอกว่าถ้ามีลูกสาวหน้าตาแบบนี้
ๆอ่า
เออ
ค่ะก็ก็ก็จริงๆหนูเป็นแฟนคลับค่ะหนูเป็นแฟนคลับของเดมี่อยู่แล้ว
อืม อืมเป็นไงคะแบบ
อ่า
เคยคิดไหมว่าว่าถ้าเป็นลูกเราเราจะหน้าตาประมาณไหนเคยคิดเล่นๆไหม
โอ้ยแค่ไหนก็ได้ค่ะยังไงก็รักอืม
อืม
อ่า
ตอนเห็นภาพที่โดนตัดต่อครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกว่าเออหน้าตาดีจัง
อ่า
พี่ณเดชน์เห็นยัง
เออ
เห็นค่ะ
อ่า
เขาว่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่าเขาก็ส่งไดเรกมาให้หนูว่าถามว่าเห็นยัง
อ่า
แต่ไม่ได้ถามว่าเขารู้สึกยังไงค่ะ
เออวาดฝันไหมว่าต้องแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่เลยค่ะเอาจริงๆยังไม่ได้คิดไปไกลขนาดนั้นค่ะอื
อ่า
แฟนคลับคิดแทนมาแล้วลูก
ม yeah
อ่า
ก็ยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้คิดเลยค่ะว่า
อืม
จะต้องมีลูกหรืออะไร
อืม
อืม
อ่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องดราม่าที่ผ่านมาที่คนบอกว่าจับญาญ่ามาบอกว่าบูลลี่เรื่องหน้าตาของคนตอนนั้น
<laughs> อ๋อ
เป็นยังไงบ้างญาญ่า
อืม
ตอนนี้
สั้น
ก็ อืมมันมันนานมากมากมากๆแล้วค่ะประมาณน่าจะแบบแปดปีค่ะแล้วเหมือนคำถามเขาคือ
ๆอืม อืม
ถามว่าหนูอยากให้พี่สาวมีแฟนหรือเปล่าค่ะอืม
อ่า
คือไม่ได้แบบตั้งใจ
ไม่ได้ไม่
ซึ่งก็ไม่ได้ตั้งใจ
จะ
ตั้งใจ
เออใช่ค่ะใช่ค่ะ
จะมานั่งเล่น
เออรู้สึกแย่ไหมพอมันคนกลับมาขุดมาย้อนอะไรอย่างเงี้ย
มา
อืม
ค่ะ
ก็ ก็ อืมไม่รู้เหมือนกันค่ะก็ก็ก็ดูค่ะดูไว้แล้วศึกษาไว้ค่ะอือหือ
อืม อ่าเป็นบทเรียนเนาะ
ค่ะ
เออ
คือตอนนั้นภาษาไทยยังไม่ได้แข็งแรงมากเลย
ไม่เออมันคำถามอะค่ะ
อืม
อ่า
คำถามมันไม่ได้
มันส่งด้วยมันส่ง
ใช่มัน
มันส่ง เอ
<laughs> เออเออเออ
อ
<laughs> ค่ะก็ตอนนั้นห่วงพี่สาว
อืม
อืม
แต่ก็ไม่ได้
แต่ไม่ได้มี
แต่จริงๆ
ซีเรียส
เจตนาไม่ดีอะไรอย่างงี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืมอ่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ